จ้าพี่น้อง กินแกงเห็ดกันจ้ะแซ่บๆจ้ะ กำลังร้อนๆแต่บ่ชอบกินฮ้อนเด้อจ้ะ ฮ้อนแล้วมันกินบ่แซ่บมันทุรนทุราย แซ่บคักจ้ะ แซ่บอีหลี อยากให้มันเย็นๆจักหน่อย ยังร้อนอยู่ ข้าวก็ฮ้อน มาจ้ะ แบ่งจะเอาไปใส่บาตรมื้ออื่น มื้ออื่นสิไปวัด แซ่บอีหลีพี่น้อง กินหยังแซ่บๆก็อยากไปวัดอยู่บ้านก็อยากให้พ่อแม่ได้กินนำ อยู่วัดก็ คือกันเอาไปวัด ทำบุญด้วยตักบาตรพระอยู่บ้านด้วย อืม ผักกระแยงสดๆแซ่บ เฮ็ดไอ้แม่ตะเก๊กก็กรอบกรอบ เฮ็ดเพิ่งก็แซ่บ แซ่บ แต่ว่าถ้าตากแดดแล้ว บ่ฮู้ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าสดๆนี่แซ่บ เห็ดเผิ้งตากแห้งไว้ก็มีเด้อจ้ะ แต่บ่ทันได้ลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เห็ดดินตากแดดไว้ก็มี เห็ดมันปูตากแห้งไว้ก็มี ฮ้อน อันนี้ข้าเห็ดเผิ้ง อืม กรอบ เห็ดเผิ้งก็ตากไว้ เห็ดดินก็ตากไว้ เห็ดมันปูก็ตากไว้ เห็ดแมตะเกะก็ตากไว้ ถ้าได้มีโอกาสเดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนๆอยู่เมืองไทย ถ้าได้ไปนะ แล้วสิแบ่งไปฝากคนละน้อย สิใส่เห็ดซากาไปนำ แพ็คเห็ดซากาไปอย่างละหน่อย แล้วก็ เห็ดเลินจือใส่ไปนำ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าได้เอาไปได้ ถ้าเอาไปไม่ได้ก็ ก็ไม่ได้เอาไป เนาะ แต่ว่ามันสิบ่แซ่บคือการจะกินสดๆเด้อจ้ะ แซ่บ บ่ได้ค่อยเว้าเว้าบ่ค่อยเก่งจ้ะ ไปเก็บเห็ดคือกันเว้าบ่ค่อยเก่ง แซ่บค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง